เหมือนปลากายจะกินเนี่ย อะไรบอกหนัก แต่เมื่อกี้ดึงดูดเลยนะฮะ โอ้โห เข้าอีกแล้วครับ คันขวา <laughs> นะฮะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าเรื่อยๆนะ นานายเริ่มงัดเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ กราบสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะ นี่มาออกหมายนะ มากับน้านายวันนี้น้านายบอกพามาหมายเด็ดนะฮะ เพื่อนส่งงานมา ค่อนข้างแบบได้ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เลยมาลองดูว่าเพื่อนหลอกหรือเปล่า วันนี้มาก็หมายค่อนข้างสวยนะครับวันนี้ หมายนี้ไม่มีเพื่อนแล้วฮะ หมายส่วนตัวนะฮะ ตอนกลางคืนกันนะนาย จะรอดูว่าจะได้งัดกันหรือเปล่านะฮะ อ๋อ ติดตามชมตอนต่อไปนะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่นะ เดี๋ยวรอน้านายก่อน โอเคฮะ ตีเบ็ดแล้วนะฮะ หมายก็ค่อนข้างสวยอยู่นะฮะหมายนี้ ได้ให้น้านายโชว์นะฮะวันนี้ รองัด เดี๋ยวรอดูผลงานว่าคืนนี้จะได้งัดสักกี่หางนะฮะ รอดูผลงานกันเลย ให้น้านายโชว์เต็มระบบเลยฮะวันนี้ ตอนนี้เวลาก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะฮะตอนนี้ ได้งัดไปตัวหนึ่งตะเพียนน้อยนะฮะ ผมไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวรอชมกันยาวๆนะฮะวันนี้ เรายังไม่ได้นอนง่ายนะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะวันนี้ เพื่อนไม่ค่อยมีนะฮะหมายนี้ หมายลับด้วย มีแพอยู่ใกล้ๆนะครับ แพเดียวนะ ตอนนี้มีเพื่อนอยู่ แล้วก็รอลุ้นกันต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอนานายงัดนะฮะ เดี๋ยวนอนรอนะวันนี้ อันนี้ช่วงเวลาตี 1นะฮะ <laughs> นานายได้งัดหลายทีแล้วนะฮะ รอดูผลงานนะ ไม้นี้ หลับกำลังฝันดีเลยนะ <laughs> เหมือนฝนจะลงนะ อะไรนะนาย มีตัวป่ะ โอ้ เห็นไหม โชว์ผลงาน <laughs> โอ้
ได้รู้ไหมดีวะ
โอ้โห ตะเพียนนะฮะ โอ้ นั่งรอตั้งนาน ก็ไซส์ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะ โอเค รอต่อไปนะฮะ เข้าอยู่แต่ว่าเข้าห่างๆมากนะวันนี้ เลิกยาม ทำเลก็ไม่ค่อยมีใครนะ จริงๆปลาน่าจะเข้าหนักกว่านี้นะ ไปเข้าห่างๆนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูต่อไปนะฮะ ไป อันนี้เวลาก็ ตี 5นะฮะ ตอนนี้ ตื่นมาบรรยากาศก็ค่อนข้างดีอยู่นะฮะ รอดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตื่นเช้ามาหน้านายก็งัดไป 3-4 ตัวนะฮะ ตะเพียน ผมตื่นไม่เร็วนะ <laughs> วันนี้ตื่นช้านะฮะ รอดูตัวนี้ โอ้โห น้านาย เป็นไงบ้างฮะ ทรงเหมือนตัวหนักนะ คันโค้งกันเลยทีเดียว โอ้ ไม่ได้นะฮะ ก็ยังตอนเช้านี่ก็ยังเข้าเรื่อยๆนะฮะ น้านายก็งัดๆเรื่อยๆนะ ตอนนี้ โอ้โห เข้าอีกแล้วครับ คันขวา <laughs> เข้าอีกแล้ว ตัวโทฟี่ยังไม่มานะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวเล่นตะเพียนไปก่อนนะ ลงมานะ โอ้โห <laughs> ตะเพียนน้อยนะ <laughs> อ่ะก็ยังดี ยังพอได้งัดอยู่ นายบอกเวลานี้ปกติ ปั้นเหยื่อไม่ทันนะ แต่วันนี้รู้สึก หงอยๆหน่อยนะ แต่ก็ น่าจะมานะ อีกสักหน่อย คิดว่าอย่างนั้น รอก่อน โทฟี่มาแล้วนะครับ อัดคลิปไม่ทันเมื่อกี้ นี่น้านายคนหากินหมาน ยังไงก็ต้องมีตัวนี้ มาแล้ว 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 ตอนนี้เวลาก็ 6 โมงเกือบ 7 โมงแล้วนะฮะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าเรื่อยๆนะ นานายเริ่มงัดเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ มาดูไซส์กันว่าจะยังใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่า บรรยากาศก็ฟ้าครึ้มนะฮะ เหมือนฝนกำลังจะมาแล้ว โอ้โห ตัว ฮะ ปลา อ้วนตึ๊บเลยป่ะนะ นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เช้ามาเริ่มตัวเล็กนะฮะ แต่ก็ยังได้งัดนะ เด่นนะฮะ พอดีเหมือนฝนจะตกแรง กลัวน้ำจะท่วมนะ โอ้ย
แต่มาทับ
ปลานิลก็กำลังเข้านะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะฮะ เหมือนฝนจะตกแรงก็เลยต้องถอนทัพกลับก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอดูฝนกันนะ ถ้าฝนหยุดเร็วก็เดี๋ยวจะมาใหม่นะฮะ แต่ตอนนี้ ขอกลับก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวเดี๋ยวเก็บของกลับก่อน มันเต็นท์เราจะเอาไม่อยู่นะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ชมคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวออกหมายเด็ดๆหมายดังๆเนี่ยผมก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ อันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรง <laughs> โอ้ไม่ไหว ผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่า พอได้นะ พอได้งัด แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ก่อนจะกลับก็ ปลากำลังเข้าเลยนะ ก็ถามน้านายวันนี้เข้าเป้าไหมครับน้านายฮะ
ไม่ได้เป่าเลยครับ
<laughs> น้านายบอกปลากำลังเข้านะครับ พอได้งัด แต่ก็ยังไม่ได้เป้านะ นี่น่าเสียดาย เดี๋ยวรอดูฝนก่อนสักพักนะฮะ ถ้าฝนหยุดตกก็อาจจะ ไปลองใหม่สักรอบหนึ่งแต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะหยุดง่ายนะ มืดอย่างนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวทำปลาก่อนนะ